สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้หยุดยาวกันในช่วงปีใหม่นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่เราจะเริ่มเรียนในเรื่องใหม่นะคะ ก็คือหน่วยที่เก้านะคะ อัตราส่วนมาตราส่วนและร้อยละนะคะ ข้อตกลงการเรียนออนไลน์ของเราคือ หนึ่ง เข้าเรียนบทเรียนออนไลน์ ตั้งใจเรียน สรุปสาระสำคัญ สอง ทำแบบฝึกหัดในชุดกิจกรรมการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สาม ถ่ายรูปขณะเรียนหนึ่งรูป แล้วส่งไฟล์ลงในลิงก์ Google Form สี่ ถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่ครูมอบหมายให้ทุกหน้า และส่งลงในลิงก์ Google Form นะคะ โดยย้ำนะคะ รูปแบบฝึกหัดเราต้องถ่ายให้เห็นหมายเลขหน้าชัดเจนนะคะ ต่อไปนะคะ ห้า แบบทดสอบหลังเรียน เราจะทดสอบเมื่อจบหน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราวันนี้ก็คือ หนึ่ง อธิบายเกี่ยวกับความหมายการเขียนและการอ่านอัตราส่วนได้ และ สอง บอกความหมายเขียนและอ่านอัตราส่วนได้ สาม มีความกระตือรือร้นสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันในเรื่องนี้ เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าอัตราส่วนคืออะไร อัตราส่วนคือความสัมพันธ์ที่แสดงการเปรียบเทียบระหว่างจำนวนสองจำนวนนะคะ โดยเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์คือ A ต่อ B หรือนำไปเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะคะ ก็คือเศษ A ส่วนด้วย B นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ ความหมายการเขียนและการอ่านอัตราส่วน อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะ ความหมายการเขียนและการอ่านอัตราส่วนเราจะเรียนกันทั้งหมด สอง อี พี ด้วยกันนะคะ ต่อไปคุณครูจะพาเรามาดูการยกตัวอย่างนะคะ โดยการเปรียบเทียบนะคะจำนวนนักเรียนชายและจำนวนนักเรียนหญิงกลุ่มนี้นะคะ เราจะเห็นว่านักเรียนชายและนักเรียนหญิงที่อยู่ในกรอบสีชมพู นับแล้วมีทั้งหมด ห้า คน อ่า หลังจากนั้นเราแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีจำนวนนักเรียนชาย สอง คน นักเรียนหญิง สาม คน เราจะเห็นไหมคะว่าเราแบ่งกลุ่มโดยการแยกเพศใช่ไหมคะ โดยให้เพศเพศชายอยู่ในกรอบสีส้มและเพศหญิงอยู่ในกรอบสีเขียว หลังจากเราแบ่งมาแล้วเราต้องทำการเป็นยังไงคะ เปรียบเทียบจำนวนนักเรียนชายและจำนวนนักเรียนหญิงจะได้ข้อสรุปดังนี้นะคะ ก็คือนักเรียนชายเป็นยังไงคะ มีสองคนน้อยกว่านักเรียนหญิงที่มีสามคนอยู่หนึ่งคน ต่อไปนักเรียนหญิงนะคะ เปรียบเทียบจากนักเรียนหญิงไปหานักเรียนชายจะเห็นว่านักเรียนหญิงมีสามคนซึ่งมากกว่านักเรียนชายอยู่จำนวนหนึ่งคนนั่นเองค่ะ เปรียบเทียบในลักษณะของความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนสองจำนวน เรียกว่าอัตราส่วน การเขียนแสดงอัตราส่วนเขียนได้สามแบบดังนี้นะคะ แบบที่หนึ่งเลยนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นไงคะ จำนวนนักเรียนชาย ยต่อจำนวนนักเรียนหญิง ซึ่งนักเรียนชายมีทั้งหมด สอง คนนะคะ สองต่อ สาม นะคะ นำไปเขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์นะคะ เขียนโดยใช้สัญลักษณ์จะได้ดังนี้นะคะ สองต่อสาม และนำไปเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนจะได้ว่า สองต่อสาม แบบนี้นะคะ อ่านว่า สองต่อสาม เราจะเห็นว่าการเขียนอัตราส่วนในแบบที่สามนะคะ คือการเขียนในรูปเศษส่วน เราเขียนในรูปเศษส่วนก็จริงนะคะนักเรียน แต่เราจะไม่อ่านว่าเศษสองส่วนสามนะคะ เราจะอ่านว่าสองต่อสาม ต่อไปนะคะจำนวนนักเรียนหญิงต่อจำนวนนักเรียนชาย ซึ่งนักเรียนหญิงเรามีด้วยกันทั้งหมดสามคน นักเรียนชายมีสองคน เพราะฉะนั้นจะได้ว่าสามต่อสอง เขียนโดยใช้สัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ สามต่อสอง และเขียนในรูปเศษส่วนจะได้ดังนี้นะคะ สามต่อสอง อ่านว่า สาม ต่อสอง ดังนั้นเราจะสรุปได้ดังนี้นะคะ อัตราส่วนเป็นการแสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณ อันดับของปริมาณในอัตราส่วนมีความสำคัญมากนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สามต่อห้า ไม่เหมือนกับ ห้าต่อสาม นะคะ เพราะว่าอัตราส่วนไม่มีสมบัติการสลับที่นะคะ อันดับการเรียง อันไหนขึ้นก่อน อันไหนขึ้นหลังจึงสำคัญมากนะคะ เราจึงไม่สามารถสลับอัตราส่วนได้ ต่อไปนะคะ การเขียนอัตราส่วนในรูปเศษส่วน เป็นการเขียนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณแรก คือตัวเศษและปริมาณที่สองคือตัว ซึ่งต่างจากเศษส่วนก็คือ เศษส่วนจะแสดงส่วนย่อยของส่วนทั้งหมดที่แบ่งเท่าๆกัน ส่วนย่อยคือตัวเศษ ส่วนทั้งหมดที่แบ่งเท่าๆกัน เราจะเรียกส่วนนั้นว่าตัวส่วนนะคะ นักเรียนจะต้องแยกให้ออกนะคะ ว่าอัตราส่วนกับเศษส่วนนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่แบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม คุณครูจะพาทำข้อคี่ ส่วนข้อคู่ให้นักเรียนไปฝึกหัดทำด้วยตัวเองนะคะ สำหรับหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ ข้อหนึ่งใหญ่จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ข้อนะคะ เขาบอกว่าให้เขียนอัตราส่วนโดยใช้สัญลักษณ์แสดงการเปรียบเทียบจำนวน สองจำนวนและอ่านอัตราส่วนนั้น นักเรียนจำได้ไหมคะ การใช้สัญลักษณ์เขียนยังไงเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเขามีเสื้ออยู่ทั้งหมดจำนวนสี่ตัว กางเกงทั้งหมดสามตัว แล้วเรามาอ่านโจทย์กันนะคะว่าเขาต้องการให้เราเขียนสัญลักษณ์ของอะไร ก็คือเขาต้องการที่จะทราบอัตราส่วนระหว่างเสื้อต่อกางเกง เพราะฉะนั้นเสื้อของเรามีอยู่ทั้งหมด สี่ตัว ต่อกางเกงคือมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ สามตัว เพราะฉะนั้นจะเขียนได้ว่า สี่ต่อสาม เวลาอ่านอ่านว่า สี่ ต่อ สาม อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม เขาต้องการที่จะทราบรถเก๋งต่อรถจักรยานยนต์ ซึ่งรถเก๋งของเรานับแล้วมีทั้งหมดกี่คันคะนักเรียน รถเก๋งของเราอะนับแล้วมีทั้งหมด แปด คันนะคะ ส่วนรถจักรยานนับแล้วก็มีทั้งหมด แปด แปด คันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขียนโดยใช้สัญลักษณ์ได้ก็คือ แปด ต่อ แปด อ่านว่า แปด ต่อ แปด นะคะ ต่อไปในข้อห้า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เขาให้เราเปรียบเทียบระหว่างอะไรคะ ตุ๊กตาหมีต่อตุ๊กตาช้างนะคะ เราจะสังเกตเห็นไหมคะว่าโจทย์เอาตุ๊กตาอะไรขึ้นก่อนคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ โจทย์นำตุ๊กตาหมีขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นเราจะต้องนับจำนวนของตุ๊กตาหมีก่อนเลย ตุ๊กตาหมีมีทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ ส่วนตุ๊กตาช้างมีทั้งหมดกี่ตัวคะนักเรียน มีทั้งหมด หก ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นจะเขียนได้ว่า สิบ ต่อ หก นักเรียนเห็นไหมคะว่าอันดับนะคะมีความสำคัญในเรื่องนี้มาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องพิจารณาก่อนนะคะว่าโจทย์เขาให้อะไรขึ้นก่อน เราจะอ่านว่า สิบ ต่อ หก นะคะ สิบ ต่อ หก ส่วนข้อหนึ่งใหญ่นะคะ เหลืออยู่ทั้งหมดด้วยกัน สาม ข้อ คือข้อสอง ข้อสี่ และข้อหก ให้นักเรียนนำไปฝึกฝนทำเป็นการบ้านด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ เปิดพร้อมกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ คุณครูก็จะพานักเรียนทำเป็น ข้อคี่นะคะ ส่วนข้อคู่ให้ไปทำเป็นการบ้านนะคะ ด้วยตัวเอง ข้อสองใหญ่เขาบอกให้เราเขียนอัตราส่วนในรูปของเศษส่วนเพื่อแสดงการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนและอ่านอัตราส่วนนั้นนะคะ อ่า เขาบอกว่าโต๊ะต่อเก้าอี้ โดยเขาบอกยังไงคะ ที่เราศึกษากันในสไลด์ที่แล้วคือตัวเศษจะเป็นยังไงคะ ตัวเศษเป็นอัตราส่วนแรกหรือจำนวนแรกที่เราต้องการเปรียบเทียบ ส่วนด้วยตัวส่วนคืออัตราหรือปริมาณที่สองที่เราต้องการเปรียบเทียบกับอัตราที่หนึ่ง เรามาดูกันเลยนะคะว่าข้อหนึ่งเขาต้องการเปรียบเทียบระหว่างโต๊ะต่อเก้าอี้ ซึ่งโต๊ะของเรามีอยู่กี่ตัวคะ มีอยู่หนึ่งใช่ไหมคะ ส่วนด้วยนะคะ ปริมาณที่สองที่ต้องการเปรียบเทียบคือเก้าอี้ เก้าอี้ของเราคือ มีกี่ตัวเอ่ย นับนะคะ นักเรียนช่วยกันนับก็คือแปดนะคะ เวลาอ่านไม่อ่านว่าเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ เราจะต้องอ่านว่า หนึ่งต่อแปดนะคะ สำหรับเรื่องนี้ หนึ่งต่อแปด ต่อไปนะคะในข้อที่สามเขาต้องการเปรียบเทียบระหว่างเหยือกต่อแก้ว เหยือกของเรามีกี่ใบคะ เหยือกของเรามีด้วยกันทั้งหมดสองใบ เพราะฉะนั้นอัตราแรกที่ต้องเปรียบเทียบต้องเป็นตัวเศษใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเศษของเราคือสอง อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อแก้ว แก้วของเรามีกี่ใบคะ อ่า แก้วของเรามีทั้งหมดสิบใบ เพราะฉะนั้นเราจะอ่านว่าสองต่อสิบนะคะ ดังนี้เลย สำหรับตัวอย่างข้อสุดท้ายคือตัวอย่างข้อที่ห้า เขาต้องการเปรียบเทียบหนังสือต่อสมุดอ่ะเรานับเลย หนังสือขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นปริมาณแรกต้องเป็นอะไรคะ หนังสือที่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดเล่มนะคะ ต่อไปตัวส่วนของเราจะต้องเป็นปริมาณที่สองที่เราต้องการเปรียบเทียบคือสมุด สมุดมีทั้งหมดห้าเล่ม เพราะฉะนั้นอ่านได้ว่าเจ็ดต่อห้านะคะ อ่าเหลือข้อคู่นะคะ ข้อคู่ประกอบไปด้วยข้อสอง ข้อสี่ ข้อหก ให้นำไปทำเป็นการบ้านนะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อไปนะคะ ข้อสามใหญ่ในหน้าหนึ่งร้อยสิบห้า เขาต้องการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวน โดยเขียนเป็นอัตราส่วนทั้งแบบใช้สัญลักษณ์และในรูปของเศษส่วนนะคะ ข้อสามใหญ่ของเราจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อ คุณครูจะพาทำข้อคี่ส่วนให้นักเรียนนะคะ ไปฝึกหัดทำเป็นข้อคู่นะคะ ดังนี้เลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่ากอไก่นะคะ มีข้อย่อยออกมาอีก กอไก่เขาบอกว่าดอกกุหลาบต่อดอกดาวเรือง ดอกกุหลาบของเรามีทั้งหมดเจ็ดดอก ดอกดาวเรืองมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ แปดดอก ซึ่งถ้าเรานับรวมแล้วทั้งดอกกุหลาบและดาวเรืองรวมกันจะได้สิบห้าดอกใช่ไหมคะ แต่เขากอไก่ต้องการทราบอัตราส่วนระหว่างดอกกุหลาบต่อดาวเรือง เพราะฉะนั้นจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ เจ็ดต่อแปด เขียนในรูปเศษส่วนได้ดังนี้คือ เจ็ดต่อแปด ต่อไปขอไข่เขาต้องการทราบดอกกุหลาบต่อดอกไม้ คำว่าดอกไม้คือดอกไม้ทั้งหมดใช่ไหมคะ ซึ่งดอกกุหลาบมีเจ็ด ดอกดาวเรืองมีแปด ดอกไม้ทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ดอกคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนมีทั้งหมดสิบห้าดอก เพราะฉะนั้นเขาปริมาณแรกที่ต้องการเปรียบเทียบคือของดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบมีเจ็ดนะคะ ต่อ ดอกไม้ทั้งหมดคือมีทั้งหมดสิบห้านะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็คือ เจ็ดต่อสิบห้า ต่อไป ดอกไม้ต่อดอกดาวเรือง ดอกไม้หรือดอกไม้ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วได้ทั้งหมดสิบห้าดอกนะคะ ต่อดอกดาวเรืองที่มีอยู่ทั้งหมดแปดดอกนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนคือ สิบห้าต่อแปด เป็นยังไงคะนักเรียนไม่ยากเลยนะคะ แค่นับจำนวนและนำมาเติมเปรียบเทียบสองจำนวน ต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะคะ ข้อสองให้นักเรียนไปฝึกหัดทำด้วยตัวเอง ข้อที่สามก็ถามว่า กอไก่มะม่วงต่อมังคุด ปริมาณแรกคือมะม่วง มะม่วงของเรามีทั้งหมดหกผล มังคุดมีทั้งหมดห้าผลจะเขียนได้โดยใช้สัญลักษณ์คือหกต่อห้า เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนคือเศษหกส่วนห้านะคะ ต่อไปผลไม้ต่อมะม่วงนะคะ ผลไม้ทั้งหมดรวมแล้วมีสิบเอ็ดผล มะม่วงมีหกผลจะเขียนได้ดังนี้นะคะ คือสิบเอ็ด ต่อ หกนะคะ ในรูปเศษส่วนคือ สิบเอ็ดต่อหก ต่อไปนะคะ มะม่วงมังคุดต่อผลไม้ มังคุดของเรามีทั้งหมดห้าผล ต่อผลไม้คือสิบเอ็ดนะคะ เขียนใน รูปเศษส่วนได้คือห้าต่อสิบเอ็ด ดังนี้นะคะ สำหรับข้อสามใหญ่นะคะ จะถึงหน้าหนึ่งร้อยสิบหกเลยนะคะ ซึ่งคุณครูให้ทำข้อคู่นะคะ ข้อสามใหญ่ก็เหลือข้อสองกับข้อสี่นะคะ ให้เราทำเป็นเป็นการบ้านอ่ะ ต่อไปคุณครูจะพาสรุปสาระสำคัญก่อนที่จะ จบชั่วโมงนี้ไปนะคะ อัตราส่วนคือความสัมพันธ์ที่แสดงการเปรียบเทียบระหว่างจำนวนสองจำนวน เขียนแทนด้วย A ต่อ B หรือ A ต่อ B นะคะ จะแตกต่างอ่านเหมือนกันแต่จะเขียนแตกต่างกันนะคะ อันดับของปริมาณในอัตราส่วนมีความสำคัญมาก อันนี้คุณครูขอย้ำเลยนะคะว่ามันไม่สามารถสลับที่หรือสลับตำแหน่งกันได้นะคะ เช่น สามต่อห้า นะคะ ไม่เหมือนกับ ห้าต่อสาม นะคะ การเขียนอัตราส่วนในรูปเศษส่วนเป็นการเขียนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณแรก คือตัวเศษและปริมาณที่สองคือตัวส่วน ซึ่งจะต่างจากเศษส่วนนะคะ เพราะว่าเศษส่วนจะเป็นส่วนย่อยของส่วนทั้งหมดที่แบ่งเท่าๆกัน ส่วนย่อยคือตัวเศษ ส่วนทั้งหมดที่แบ่งเท่าๆกัน เราจะเรียกว่าตัวส่วนนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ คณิตศาสตร์ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ คุณครูขอแก้ตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ หนึ่งร้อยสิบหก ทำเฉพาะ อะไรคะ ข้อคู่นะคะ ที่คุณครูเว้นให้ทำนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใน อี พี ถัดไปค่ะ นักเรียน สวัสดีค่ะ